จะดีแค่ไหนถ้ากล่องข้าวกลางวันมันอุ่นอาหารได้ด้วย นี่ก็เป็นกล่องข้าวไฟฟ้า Camel ที่สามารถอุ่นหรือทำอาหารเมนูง่ายๆได้ ใช้อุ่นอาหารมื้อกลางวัน หรือใช้ทำอาหารเมนูง่ายๆ อย่างไข่ตุ๋นไข่นึ่ง หรือไข่ต้ม ด้านในกล่องข้าวก็จะมีถ้วยสแตนเลสอยู่ครับ และเป็นสแตนเลส 304 ที่ใช้กับอาหารได้อย่างปลอดภัย ขนาดถ้วยก็ใหญ่กำลังดีเลยครับ ใส่ข้าวได้ถึง 3 หรือ 4 ทัพพี ถ้วยเดียวใส่ข้าวได้เยอะ กินข้าว 1 มื้อได้อิ่มสบาย ซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีถ้วยสแตนเลส 2 ถ้วยวางไว้อยู่ วางได้อย่างพอดีเลยครับทำให้เวลาที่เราถือหิ้วเดินทาง ถ้วยมันจะไม่ค่อยขยับเขยื้อน อาหารด้านในจะไม่หกออกมา แล้วที่ฝาปิดเขาก็มียางซิลิโคนติดมาให้ด้วยครับทำให้ปิดฝาได้แน่นมากขึ้น มั่นใจได้เลยว่ามันจะไม่มีกับข้าวหกออกมาแน่นอน แล้วถ้าถามว่ากล่องข้าวมันอุ่นอาหารได้ยังไง ก็นี่เลยครับ ใช้การนึ่งโดยการเติมน้ำที่ฐานทำความร้อนด้านล่าง แล้วต้มให้น้ำเดือด ไอ้น้ำร้อนก็จะระเหยขึ้น ผ่านรูขึ้นมาด้านบนทำให้อุ่นอาหารได้ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากครับ ขอแค่มีน้ำสักหน่อย โดยให้เราเติมน้ำที่ฐานด้านล่างก่อนครับ จะใส่น้ำเยอะหน่อยก็ได้ แค่อย่าให้มันล้นออกมาก็พอ แล้วต้องเผื่อเวลาที่ใส่ถ้วยอาหารลงไปด้วยนะครับ ไม่งั้นน้ำมันก็จะล้นออกมาแบบนี้เลย แล้วก็เอาถ้วยอาหารเข้ามา เปิดจุกอากาศที่ฝาด้านบนด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝาเปิดเอง ตอนที่เรากำลังอุ่นอาหารอยู่ แล้วเอาฝามาปิด ล็อกตัวล็อกให้แน่น แต่ถ้าใครพกกับข้าวมาเยอะเราก็แค่เอาชั้นวางอีกชั้นมาใส่ เพื่อวางอาหารอุ่นเพิ่มได้ จากนั้นก็ปิดฝาล็อกให้แน่นเหมือนเดิม แล้วเอาสายไฟมาเสียบ เสียบปลั๊กไฟ กดเปิดสวิตช์ที่ด้านหน้ากล่องข้าว เวลาที่กล่องข้าวกำลังทำงาน มันก็จะมีไฟสีส้มติดแบบนี้ครับ จากนั้นก็รอเวลาอุ่นสัก 10 นาที พอครบเวลาเราก็มากดปิดสวิตช์แล้วดึงปลั๊กออกทุกครั้งหลังใช้งาน แค่นี้กับข้าวของเราก็อุ่นพร้อมทานแล้วครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอาหารยังไม่ค่อยร้อน ก็เพิ่มเวลาเป็น 20 นาที มันก็จะร้อนกำลังดี หลังจากอุ่นอาหารเสร็จก็อย่าลืมเทน้ำทิ้งด้วยนะครับ ส่วนดีไซน์รูปทรงของกล่องข้าว มันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม สีก็สวยมินิมอล น่าใช้มากๆครับ ผมว่าถ้าถือออกไปข้างนอกต้องมีคนแอบมองเพราะความสวยบ้างแหละครับ ส่วนขนาดกล่องก็จะกว้าง 13 เซนติเมตร ยาว 24 เซนติเมตร สูง 20 เซนติเมตร ถ้าใช้แบบ 2 ชั้น แต่ถ้าใช้แบบชั้นเดียวก็จะสูงแค่ 14 เซนติเมตร ขนาดก็กำลังพอดี ไม่ได้ใหญ่มาก ถือง่าย ของแถมในกล่องก็จะมีคู่มือ 1 เล่ม สายไฟ 1 เส้น แล้วก็ถ้วยสแตนเลสใส่อาหาร 4 ถ้วย มาลองทำเมนูง่ายๆ ด้วยกล่องข้าวไฟฟ้า Camel ตัวนี้กันครับ มันจะทำอาหารได้จริงไหม เมนูแรกที่จะลองทำก็คือการหุงข้าว มาดูกันว่ามันจะใช้หุงข้าวได้จริงหรือเปล่า โดยผมจะใส่ข้าวที่ซาวแล้วลงไป ใส่ประมาณ1ส่วน3ของถ้วย แล้วเติมน้ำให้ท่วมข้าว ให้ท่วมประมาณ 1 ข้อนิ้ว ปิดฝา แล้วเปิดรูระบายอากาศไว้ด้วย จากนั้นก็มาเติมน้ำที่ฐานกล่องข้าว ให้พอประมาณ วางถ้วยข้าวที่จะหุงลงไป ปิดฝาล็อกให้แน่น เสียบสายเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์แล้วผมก็จะทำการจับเวลาหุงข้าวไว้ 45 นาที พอครบเวลาเราก็มาปิดสวิตช์และดึงปลั๊กออกทุกครั้งหลังใช้งาน แล้วก็จะได้ข้าวที่หุงสุกแบบนี้ครับ ข้าวด้านบนสุก ข้าวด้านล่างก็สุก สุกทั่วทั้งถ้วย แล้วเรามาทำเมนูต่อไป ไข่ต้ม ก่อนอื่นก็ต้องเติมน้ำให้เพียงพอซะก่อน ใส่ไข่ที่จะต้มลงไป ปิดฝาเปิดสวิตช์จับเวลา 15 นาที พอครบเวลาก็เอาไข่มาน็อกในน้ำเย็นสักหน่อยครับ และไข่ต้มที่ได้ ด้านในก็จะสุกแบบนี้เลย แต่ถ้าใครชอบไข่ที่ไม่ค่อยสุกก็สามารถลดเวลาต้มลงได้ เมนูต่อไปไข่นึ่ง จริงๆ มันก็คือไข่ต้มนั่นแหละครับ แต่เอาไข่มาวางในล็อกวางไข่แทน ซึ่งการนึ่งแบบนี้มันก็จะใช้เวลานานกว่าการต้มไข่แบบปกติ ผมก็จะจับเวลาอยู่ที่ 25 นาที พอครบเวลาก็เอาไข่มาน็อกในน้ำเย็น การนึ่งไข่แบบนี้มันก็จะทำให้เราปอกเปลือกได้ง่าย เปลือกไม่ติดเนื้อไข่ แล้วไข่ที่ได้ก็จะสุกแบบนี้เลยครับ เมนูต่อไปไข่ตุ๋น ปรุงรส เติมเครื่องปรุง เติมน้ำ ตีไข่ให้ผสมกัน แล้ววางถ้วยไข่ลงไปนึ่ง เมนูนี้ผมก็จะจับเวลา 25 นาที พอครบเวลาก็จะได้ไข่ตุ๋น หน้าตาน่ากินแบบนี้ออกมาครับ เนื้อไข่ตุ๋นนิ่มใช้ได้เลย ส่วนถ้าใครจะเอากุ้งหรืออาหารทะเลมานึ่ง ก็เอาอาหารมาวางที่ชั้นวางนึ่งได้ บอกได้เลยว่ากล่องข้าวไฟฟ้ารุ่นนี้ใช้ทำอาหารได้จริง แล้วก็ทำได้หลายเมนูด้วย มีความแข็งแรงไหม พังง่ายหรือเปล่า เรามาดูที่เนื้อพลาสติกกันครับ ก็จะเห็นว่ามันมีความหนาอยู่ พอได้ลองกดหรือบีบดู รู้สึกได้ว่าพลาสติกมีความเหนียว แข็งแรงเลยครับ ตรงชั้นวางพลาสติกก็มีความหนา แข็งแรงไม่ต่างกัน แบบนี้ก็ใช้วางอาหารได้สบาย ตัวฐานกล่องข้าวพลาสติกก็มีความเหนียว มีความแข็งแรงเหมือนกันครับ ถือว่าพลาสติกที่ใช้ทำตัวกล่องมีความแข็งแรง คุณภาพใช้ได้ ส่วนฝากล่องข้าวก็จะเป็นพลาสติกชนิดเดียวกัน มีความเหนียว แตกหักได้ยากครับ แต่ว่าตรงข้อต่อของหูหิ้วมันดูเล็กไปหน่อย ผมก็ไม่แน่ใจ ถ้าใช้เป็นนานๆแล้วมันจะหักง่ายไหม ต้องขอลองเอาไปใช้งานสักระยะก่อนครับ ส่วนถ้วยสแตนเลสอันนี้เราหมดห่วงเรื่องความแข็งแรงไปได้เลย ถ้วยแบบนี้มันแข็งแรง แตกหักได้ยากอยู่แล้ว แถมยังไม่เป็นสนิมอีกด้วย ส่วนฝาพลาสติกที่ปิดถ้วย ฝามันจะทำมาจากพลาสติกชนิด PP ครับ เป็นชนิดที่ใช้กับอาหารได้ปลอดภัย ทนความร้อนได้ดี โดยรวมก็ถือว่ากล่องมีความแข็งแรงใช้งานได้ครับ จะมีก็แต่ตรงข้อต่อนี่แหละครับ ที่ไม่แน่ใจว่าใช้ไปนานๆแล้วมันจะหักไหม นอกนั้นก็แข็งแรงใช้ได้ครับ ใส่อาหารออกไปข้างนอกได้สบาย ใช้งานได้ปลอดภัยไหม กล่องข้าวไฟฟ้า Camel เวลาที่เรากดใช้งานต้มน้ำอยู่ ถ้าเครื่องมันร้อนเกินไป จะมีระบบตัดไฟไหม ถ้าไม่มีนี่อันตรายมากๆเลยครับ โดยผมจะลองใส่น้ำแค่นี้พอ แล้วมาดูกันว่าถ้าต้มน้ำจนระเหยหมด เครื่องมันจะตัดไฟให้หรือเปล่า ตอนนี้น้ำก็ระเหยหมดแล้วครับ พอรอไปแป๊บเดียว ยังไม่ทันได้กดปุ่มปิด เครื่องมันก็ตัดไฟให้เอง ไฟสีส้มที่สวิตช์มันก็จะดับ แสดงว่าเครื่องหยุดทำความร้อนแล้ว แล้วถ้าผมมากดเปิดสวิตช์ตอนที่ยังไม่ได้ใส่น้ำแล้วมันจะเป็นยังไง ปรากฏว่าเครื่องก็ตัดไฟให้เหมือนกันครับ แบบนี้เราก็มั่นใจได้ เครื่องมีระบบตัดไฟ ป้องกันไฟไหม้ แล้วถ้าเราเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ทิ้งไว้ มันจะมีไฟรั่วมาที่น้ำหรือเปล่า โดยผมจะเอาไขควงเช็คไฟมาจุ่มน้ำดูครับ ปรากฏว่าไม่มีไฟติดที่ไขควงเช็คไฟ แสดงว่ามันไม่มีไฟรั่วออกมาที่น้ำในกล่องข้าวแน่นอน เห็นแบบนี้เราก็มั่นใจได้เลย ตัวกล่องข้าวมีระบบตัดไฟ และไม่มีไฟรั่วออกมาครับ แต่ในเรื่องมาตรฐานมอก.อันนี้ผมไม่เห็นนะครับ ทั้งตัวกล่องและตัวกล่องข้าว ก็ไม่เห็นว่ามันจะมีตามอก.ติดอยู่ แต่ว่าทางแบรนด์เขารับประกัน 1 ปี ถ้าสินค้ามีปัญหา เราสามารถแจ้งเคลมเปลี่ยนสินค้าได้เลย แสดงว่าทางแบรนด์เขาก็มั่นใจในคุณภาพสินค้าเหมือนกัน แกะดูคุณภาพกล่องข้าวไฟฟ้า Camel เรามาดูกันว่าส่วนที่เป็นไฟฟ้าด้านล่าง ด้านในมันจะเป็นยังไง พอผมแกะยางรองสีดำออก ด้านในก็จะมีน็อตอยู่ครับ ก็ให้เราขันน็อตออกให้หมด แค่นี้เราก็จะดึงแยกส่วนฐานออกมาได้ แต่ว่ามันยังติดสายไฟที่สวิตช์อยู่ครับ ผมก็จะมาแกะสวิตช์ด้านหน้าออก ค่อยๆ งัดให้รอบๆ แล้วสวิตช์มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ครับ เราก็จะแยกส่วนออกมาได้ หน้าตาด้านในของกล่องข้าวไฟฟ้าก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะมีสายดินมาให้ด้วย ช่วยป้องกันไฟรั่วได้ ส่วนตัวนี้ก็คือเทอร์โมสตัตหรือตัวตัดไฟตามอุณหภูมิ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆเลยครับ แล้วแผ่นสีเงินตรงกลางอันนี้ มันก็คือแผ่นทำความร้อน ซึ่งด้านในมันก็จะมีแท่งฮีตเตอร์ทำความร้อนอยู่ อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟที่ติดแสดงสถานะการทำงานของเครื่อง ส่วนอันนี้ก็คือสวิตช์เปิดปิดการใช้งาน แล้วถ้าผมแกะเอาแผ่นทำความร้อนออก ด้านในก็จะมียางซิลิโคนที่รองกันน้ำซึมอยู่ครับ ซึ่งมันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้มีน้ำรั่วซึมลงไปในส่วนที่เป็นไฟฟ้าด้านล่าง อุปกรณ์ด้านในทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ แต่ว่าในคู่มือเขาเขียนบอกว่ามีเทอร์โมฟิวส์อยู่ด้วย ซึ่งส่วนที่เป็นไฟฟ้าทั้งหมดมันไม่มีฟิวส์อยู่ครับ จะมีก็แค่เทอร์โมสตัตอยู่ตัวเดียว ถ้ามาดูโดยรวมมันก็ใช้งานได้นะครับ แต่มันไม่มีฟิวส์นี่สิ กลัวว่าถ้าเกิดไฟช็อตขึ้นมา แล้วไม่มีฟิวส์คอยป้องกัน มันก็อาจจะเกิดไฟไหม้ได้ครับ ถ้าใครจะซื้อไปใช้ก็ใช้ได้ แต่ต้องมาคอยดู อย่าเปิดเครื่องทิ้งไว้ ข้อดีข้อเสียกล่องข้าวไฟฟ้า Camel ข้อดีข้อแรกเป็นได้ทั้งกล่องข้าว เครื่องอุ่นอาหาร และทำอาหารได้ด้วย ข้อดีข้อ 2 มีถ้วยสแตนเลสใส่อาหารแถมมาให้พร้อม ข้อดีข้อ 3 จะใช้แบบ 2 ชั้น หรือแบบชั้นเดียวก็ได้ เลือกใช้ได้สะดวก ข้อดีข้อ 4 สายไฟถอดแยกส่วนได้ทำให้ล้างทำความสะอาดได้ง่าย ข้อดีข้อ 5 มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ ถ้าเครื่องร้อนเกินไป ส่วนข้อเสียข้อแรกจะมีน้ำหยดลงมาจากฝาทุกครั้งทำให้ต้องคอยมาเช็ดน้ำ ข้อเสียข้อ 2 ถ้วยสแตนเลสมันจะร้อนมากๆ ต้องหาผ้าหรือช้อนมาตักออก ข้อเสียข้อ 3 กล่องข้าวไม่มีตัวจับเวลาทำให้เราต้องมาจับเวลาเอง และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียกล่องข้าวไฟฟ้า Camel ส่วนพิกัดกล่องข้าวไฟฟ้ากดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์